สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่านี่ นี่ก็มาโพ อยู่ทงหน้าจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งบรรยากาศ ทั้งหมดมันพากันปลูกข้าวกับปลูกข้าวโพดจ้ะพี่น้องนี่ วันนี้เขาสิพาหมู่เจ้ามาหาแนวไปขายมาเบิ่งอุปกรณ์เฮา ก็สิมีกระด้งกระด้งอยู่กับบูมนี่ นี่คือเป็นกรรไกรเอ้ยกรรไกรเลื่อย เลยตัดงาใหม่แล้วก็กรรไกรตัดกิ่งนี่อุปกรณ์เฮา แล้วก็ถุง นี่ถุงยาวๆนี่วันนี้เขาสิมาหามิ้มไปขายได้จ้ะพี่น้อง บูมว่าบูมมาหาปลาเมื่อคืนบูมว่าบูมเห็นไว้สองห้างแต่ว่าสิมาหาตืมเอาไปจักกัน ให้ได้จักสามสี่ห้างก็พอจ้ะคุณ บูมกำลังเลาะไม้เพิ่นถือกระด้งมาเนี่ยโปรดติดตามตอนต่อไปเด้อจ้าสิได้หน่อยได้หลายบ่ไปหลายดอกจ้าว่าท่านได้ฮอดหน้ามันเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ก็เอาไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิไปหา อันเวลาตัด อันห้างมิ้มยังค่อยเบิ่งอีกจักเที่ยหนึงเนาะจ้าเนาะ เนี่ยพี่น้องห้างมันเปิดสู่เบิ่งเห็นแม่มิ้มเบิ่ง
นี่คือควันนี้
นี่ อืม อันละห้างนี่ รอ รอบูมก่อนให้มันเอา แม่มิ้มบินไปบินมานี่แหละห้างนี่แหละห้างแรก บ่ได้เอากาบบักพร้าวมาซุเที่ยเอากาบบักพร้าวได้ล้นดอกบูมว่าสิเอายาสูบเป่าเอาบ่นะ
อย่าสูบอีกอย่าง มันมันยาสูบมันนี่มัน ไม่ได้มาตรฐาน
ถึงเที่ยหนึ่งมันเริ่มแตกห้างแล้วบูม มันเริ่มเริ่มวุ่นวายแล้วเห็นบ่น่ะ เริ่มวุ่นวายแล้ว เริ่มแตกซูซ่าซูซ่าแล้วถือค้อนยาสูบ เห็นบ่พี่น้องขอบ่ซูมให้เบิ่งดอก แต่เบิ่ง ไม่หอนหนามเด้พี่น้องมิมหนามมันลงหลายอันข้าวโพดออกดอกไหม
เต็มแล้ว
ลงมาน้ำหวานลงมาข้างหลังลงมาจากภูนะมิม เดี๋ยวภาพนี้ไปเฮ็ดปกคลิปเถอะวะ
ก็เต็มแล้ววะล่ะ
ฮะ
มันมาปิดตาแล้ว
โอ้ยเอาภาพนี้เฮ็ดปกคลิปเถอะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยใครบอกเขาขาด
กดหยุด กดหยุดไปถ่ายอัน <laughs> อันปกคลิป YouTube จ้ะ ว่าแล้วให้สั่งให้สั่งว่ะ ว่าสิสั่งอยู่หมู่บ้านนี่กันไกลอันตัดกิ่งไม้บูมว่าถ้านี่ฮอดน้ำยิ้มจังค่อยสั่งพะนะ อันละเจ็ดสิบแปดเจ็ดหยังแบบขาเป็นเหล็กก็สิอันนี้มันจะโดนตั้งแต่สมัยพอบูมท่านได้ตายแล้วซื้อไว้เลย มันก็เบิดคมไปเนาะ
โอ้ยเขาโอ้ยมันแบบเนาะ
เดี๋ยวเอาไม้เอาไม้เอาภาพไม้ ภาพนี้กำลังงามเลยพี่น้องก็ถ่ายปก YouTube แป๊บนึง เรียบร้อยแล้วจ้านี่ห้างแรกของปีอุปกรณ์ก็คือกระด้งพี่น้อง มันต้องใส่เฮาขี่มอไซค์นั่นมุนเบิดแล้วเขาสิฮอดบ้านนี่ ก็ลาขายเฮาก็สิเอาอันยางยางนี่เอายางมัดถึงหัวมันนี่มัดจังซี่นี่แหละ นี่ล่ะได้แล้วจ้าห้างหนึ่งพอเบิ่งเบิ่งอยู่อั่น ต้นบักม่วงอยู่ฝั่งพุ่นนี่ป้าอ้อยพี่น้องบูมาว่าซั่น <laughs> แต่ว่าบูมว่าเห็นไว้สองห้างแต่พี่น้องนี่ เดี๋ยวเราเบิ่งห้างต่อไปเมื่อย <laughs> คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้าเดี๋ยวติดตามห้างต่อไปเนาะจ้าเนาะนี่ ก็สิประมาณนี้ละจ้าห้างมิ้มก็ได้ นี่เด้พี่น้องแต่เฮาออกไปแล้วเพิ่นก็สิเกาะกันอยู่ซึ่งก็สิสร้างห้างใหม่พี่น้องนี่ เห็นบ่แม่มันอยู่นี่เต็มอยู่นี่นี่ เอาภาพคือบ่โฟกัสให้พวกข่อยในนี่ ปูมาอีกห้างหนึ่งพูนอยู่ฝั่งหุ่นตามไปเพิ่น มีแต่ปลามีแต่หยังเพิ่น นะติดตามตอนต่อไปเพิ่นแม่หลายหลายห้างนี่ มันก็มีจ้ะเนี่ย แม่นะไปเบิ่งห้างต่อไปนะพี่น้องเนาะ
ไปยังไงกู
นั่นนะพี่น้องห้างหนึ่งเห็นบ่นะอยู่อยู่สี่ข่อยนี่ แต่เอายากก็เด้
งานตายใช่ไหม
ต้นสมโอนี่ นี่ต้นสมโอตัวพี่น้อง
นี่มัน มีไหววะ
บูมสิขึ้นไปละ <laughs> มันอยู่สูงพี่น้อง น้องแมวทั้งหลาย ใส่เสียร้านหนิงบัวใหญ่พุ่นเด้ <laughs> บัวใหญ่โคราชเสีย ผู้อีน้องโฟให้
โอ้ทำตีน กูต้องไง
ไป เดี๋ยวรอทางนี้ก็ย้อนแสงเนาะ <laughs> คันทางต่ำมันก็เอาง่ายอยู่เด้พี่น้องแต่เว้นแย่งตาแล้วโอ้โอ้สิล่ม ทั้งหาปลาน้ำก็เลยขำมาตั้งแต่สี่โมงครึ่งตอนนี้ บ่ายสองเท่าใดบ่ายสองสามสิบสี่สิบอะล่ะ
หมอห้างนี่ว่าบางแค่ว่าได้กดมันกดเองปะ
เพื่อสิได้ไปบ้านนี่ เดี๋ยวรอก่อนฉันเอามันติดตามาติดท้ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้ก็เป็นปลาอ้อยเด้อนี่เพิ่น บูปลาอ้อยมากแต่พี่น้อง <laughs> ตรงนี้ก็สิเป็นสาน้ำนี่หาปลาอยู่นี่แหละนี่ หาปลาเอามิมต่อมาหาปลาก็เลยเห็นห้างมิมทันทีก็เลยว่ามาเอาไปขาย นี่เดี๋ยวรอกัน บูมตาก่อนเขาสิท้ายสู้เบิ่งนะพี่น้องเนาะฮ้อน
ต้องไว้เพิ่นสลับต้องไว้ให้เพิ่นนะ
พี่น้องสมโอก็เป็นหน่วยได้เห็นว่ากระไรทางนี้มันมืด ขึ้นไปว่าหันมาท่านใดมันบินใส่แล้วแล้วเอาใบกล้วยมา ต้นใบกล้วยแห้งนี่หันละเดี๋ยวมาจุด
โอ้มันเป็นทางของตะเวน
เพราะมันโอ้มันขวางตะเวนมันหายเหรอ <laughs> ก็ย้อนแสงไงพี่น้องมืดเนี่ยจักหน่อยมันย้อนแสงไงตะเวนอยู่ฝั่งพุ่น
หลงแม่งก็ต้องเรียก
อันกาบบอกผ้าบ่ได้เตรียมมาไหม เออเพราะมันเมาเมา โอ้มาย้อนแสงเด้เห็นบ่มึงเจ้า ท้ายสู้เบิ่งหั่นนะหาหมองไม้กันหมองที่มันแจงๆกันนี่ เดี๋ยวไปต้นกล้วยมาเผาเพราะมันเมา ห้างขวางตะเวนเพราะว่ามันหายจ้ะ แต่มันเผาทางนี้มันก็เลยมืด อืม
จุดตกบ่ตก
โอ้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 ย
ตกเสียง
เฮ้ย เห็นแตะขาบูม
หลงแม่งก็เรียก
ทางนี้ยังค่อยสิเห็นพี่น้องนี่ ทางพุ่นมันมืดโพด เพราะมันได้เมาเมาจักหน่อยเห็นบ่ เลยนั่นหลายก็สิบ่เห็นกันนี่ หาพ่อมั่วๆนี่ละเบิ่งเอาโลดมึงเจาะนี่
ง่ายครับเป็น
โอ้ยงาพลอย ต้นผักขี้เหล็ก ถึงบ่น่ะเออโอ้เริ่มออกแน่แล้วพี่น้องเห็นบ่ก็อยากให้เจ้าเห็นน้ำสิเด้ <coughs> โอ้เลยสิลมเบิ่งแต่ทันเบิ่งแต่ในโทรศัพท์บ่เบิ่งทางเห็นบ่ออกแน่แล้วเด้เห็นบ่เหลืองๆอยู่น่ะออกแน่เริ่มเมาแล้วเห็นมิ้มก็เห็นตีนบุมโทรศัพท์กัน
สุดกูไม่เฮีย
อันใส่ไม้เซลฟี่พี่น้องบ่ได้อันบ่ได้มีการสั่นกันหยังดอก
มันก็ดับ
สั่นในจังน้อยก็เบิ่งว่าโอ้หางงามเหลียงดีตัวพี่น้องเห็นมันงามเหลียงดีอยู่จ้าโอ้ยคนถือกล้องก็สั่นมือสั่นออกแน่แล้วกาสินมันเป่าบ่ถึงมันอยู่ไกลโพดจะเอาใบกล้วยมาใส่น้ำแล้วรอก่อนให้มันออกว่าถ้าตัดต้องค่อยเบิ่งอยู่น้องคลิปมันสิยาวกว่าโพดนั่นแหมงาผักงาผักขี้เหล็กก็อยากพลอยอยู่เด้ไปก็บ่ติดเจนบ่เป็นใจจะแม่นบ่ประกอบคันนั้นคันกาบบักพร้าวมันควันดีเด้ถ่ายมุมให้หมู่เจ้าเห็นนำนี่
หักโป้ลงนี่ซะล่ะ ครับรุดเลยบ่
ว้ายขาดแล้วตัดขาดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันสั่นมุมบ่ดีงาไม้บังมันเมาไปละหำ
บ่บ่มองขวานแม่งก็มี
พยายามถือให้นิ่งๆเจ้าบ่วินหัวเด้นี่แดดมันส่องภาพอาจสินั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องมัวๆนี่จักหน่อยตะเวนอยู่ทางขวามือนี่บ่ายโมงแล้วเนาะบ่ายสองสิบ่ายสามแล้วแดดก็สิแห้งกันจักหน่อยโอ้ยพอแห้งไปคือพุ่นเข้าตาข่อยตัดขาดแล้วไประวังหางมันขาดด้วยหามันคือตันคำใหม่ยังสั่นเออดึงขึ้นเนี่ยอ๋อป้อนให้อายสิทธิ์เลยบ่เฮาปูมตัดขามันออกสองขาน่ะยาวๆเนี่ยมันคาดขานั่น
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยหาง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 สอยหางสอยหางสอยแล้วพี่น้องตำใหม่ไว้หั่นใหม่มันยาวเนี่ยเอาตัดออกอีกนะหำกันไกลก็สิได้ออกใหม่ดอกบ่เป็นแต่นั่นเอาเอียงลงมาอีกเนี่ย
อย่างงาหักวะ
โอ้โอ้โอ้บินใส่หน้ากูแล้วหำ
เข้าเงาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
นี่ไปโจ้โดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวติดตั้งไปดีกว่า
ก่อนวะ
บูมันสิลงไหม ได้อยู่พี่น้อง
เอาเงาออกยัง
ที่มันห้างขาด
เป็นประสบ
ห้างอยากพลอยอยู่
เอาตั้งแต่ตัดออกตัดได้ปะ
ลงมากวางกูถือเอิ่นกว้างอยู่หำ
อุ้ยยันงาหาดูงาบ่แข็งแรง
เออ ปัญญาบ่แข็งแรงมึงห้างมีมสิออกกันนี่
งาน
สิได้ใส่ถุงพี่น้อง
เฮ็ดอ่ะ
เบิ่งห่างมันขวางที่ได้ตัดออกซั่นนี้
เป็นว่าตะกี้นะตกต้องต้องสูงมันตกน้ำปะ
ห้างขันหอดหนา
มาเร็วๆเร็วๆลาเร็วๆบึ้มรถปะ
หาเที่ยห้างหอดหนามันห้างเป็นโลก็มีเลยพี่น้องห้างใหญ่ๆนั่นเอา มันอย่างไรแม่ถือเอาก่อน ไอ้ขอถ่ายรูปเนี่ยตัดงาใหม่ออกเดี๋ยวไอ้ถ่ายรูป ถ่ายรูปลงเฟซเนี่ยโอ้ยยังปากมือโอ้ หลุมเลยว่ะ
ออกเลยปะ
อยาก
ไป เสียเวลา
ถือไว้อ้ายอ้ายถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง จากอันห้างนี่ตัดอยู่บ้าน ตัดอยู่บ้านต้นลำไยเห็นอยู่บ้าน ของห้างนี้ตาป้าอ้อยนี่คือได้ขายอันห้างนี้สามห้างจ้าแล้วก็นี่ ปลาน้อย ปลาน้อยขายที่นี่สิอันนี้ปลาคอ นี่ ตรงนี้ปลาคอเห็นไหมพี่น้องตรงนี้ก็ปลาบูน น่าจะไปขายประมาณนี้แหละจ้าไม่ได้ขายแต่ละคลิปนี้ก็ขอบคุณติดตามติดตามติดตามรับชมด้วยจ้า ถือขึ้นปูมันมัดได้เห็น ปลาคอ ปลาคอแล้วก็ปลาบู นี่ก็สิปลาหนึ่ง นี่ขอบคุณติดตามติดตามการรับชมจ้าและคลิปนี้สวัสดีจ้า